สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญไตรมาสสองห้าหกสาม หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ องค์นี้จะเป็นพิมพ์ห่วงเชื่อมนะครับ เป็นหลวงพ่อพัดครึ่งองค์ เนื้ออาบเงิน หน้ากากทองฝาบาท มีตอกโขดด้านหน้า ส่วนด้านหลังเขียนว่า หลวงพ่อพัดปุญญกาโม วัดห้วยด้วนนครสวรรค์ ส่วนองค์นี้เป็นพิมพ์เสมาวัดหนัง เนื้อทองแดง เป็นรูปหลวงพ่อพัดนั่งเต็มองค์ อยู่ในเหรียญใบเสมา รุ่นนี้จะแกะพิมพ์ได้สวยงามมากนะครับ ส่วนด้านหลังจะมียันบริเวณตรงกลาง เขียนว่าไตรมาสวัดห้วยด้วนนครสวรรค์ สองห้าหกสาม หลวงพ่อพัด ท่านบวชเมื่อปีสองสี่แปดเก้า โดยมีหลวงพ่อยอดวัดเขาแก้วเป็นอุปัชฌาย์และหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วเป็นพระกรรมวาจารย์ หลังบวช ท่านได้ศึกษานักธรรมตรีโท ได้สักระยะ ระหว่างนั้นหลวงพ่อเดิม ได้ไปสร้างเสนาสนะ ที่วัดอินทาราม วัดของหลวงพ่อแก้ว พระอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อพัดได้เรียนกรรมฐาน และพุทธาคมกับหลวงพ่อเดิม จากนั้น ได้ไปจำวัดที่วัดเขาแก้ว อยู่กับหลวงพ่อกัน ซึ่งอยู่ติดกัน เพราะขณะนั้นวัดอินทารามกำลังซ่อมเสนาสนะ จึงไม่สะดวกในการพัก ท่านจึงต้องเดินทางไปเช้าเย็นกลับ ระหว่างสองวัด เรียนวิชาอยู่เกือบสองพรรษา จากนั้นได้ออกธุดงค์ไปเรียนวิชาทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม กับหลวงพ่อชุบ วัดพระบรมธาตุทุ่งหยางจังหวัดอุตรดิตถ์ และรับตำแหน่งเจ้าอาวาส รวมเป็นเวลาหกปี จึงกลับมาพัฒนาวัดสะทะเลในขณะนั้น จากนั้นครอบครัวได้ย้ายมาอยู่แถวบ้านห้วยด้วน หลวงพ่อจึงได้รับนิมนต์จากกำนัน และญาติโยมให้มาช่วยพัฒนาวัด ตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งสาม เป็นต้นมา โดยได้อยู่ประจำวัดห้วยด้วนจนถึงปัจจุบัน ถือเป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ดังของจังหวัดนครสวรรค์ในยุคปัจจุบัน วันนี้ก็พามาชมเหรียญไตรมาสหกสาม หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ